สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ วันนี้ก็จะมาทำแผน ML เนาะ mono แล้วก็ tkt JAK แล้วก็ floyd นะครับ นี่ก็เริ่มที่ ML ก่อนเลยเนาะ ML นี่ก็ดูทรงสวยนะนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ ขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับ เรามาหาแนวรับนะ ยึกยักยึกยักอยู่ตรงเนี้ยนะผมเห็นแนวทางก็คือตามนี้นะครับนะถ้าเล่นก็ชอบตรงนี้ครับ แนวรับพอดีเลยเนาะนี่ครับ หนึ่งจุดสามแปด นะครับนะครับ แนวกรอบในการสะสมนะ ผม หนึ่งจุดสามแปด ถึงมีสิทธิ์ลงมา หนึ่งจุดสามสี่สามห้า ได้นะครับนะเป็นแนวคัดแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมขอเป็นแนวคัดแล้วกันนะครับ แล้วก็จุดนี้ครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ML นะครับ น่าสนใจดีมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลบสองเส้นนี้ออกนะครับ ก็ หนึ่งจุดสี่สอง หนึ่งจุดสามแปด หนึ่งจุดสามห้า นะครับ นะ มันอาจจะไม่ลงมาก็รับก็ทยอยรับนะครับ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับนะ ลองดูครับนะ กรอบนี้น่าสนใจนะ นี่ก็ทิ้งไส้มาทดสอบ หนึ่งจุดสี่สาม นะครับนะ ทุกอย่างน่าจะพร้อมรอวอลลุ่มเข้ารอสะสมก่อนนะครับสำหรับ ML นี่น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ML ต่อไป mono นะครับ mono ขึ้นไปก็ย่อลงมานะครับ แต่ก็สวยดีนะครับว่าแนวรับค่อนข้างที่จะชัดแล้วเนาะนะเนี่ยผมตีไว้นะครับ แนวรับขึ้น หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับเจอต้านปุ๊บย่อเลยนะครับสำหรับ mono เดี๋ยวรอวอลลุ่มเข้ามาจะจะก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ mono นะครับ คือ mono เนี่ย ส่งเขาค่อนข้างดีนะ เริ่มเริ่มแต่ต้องรอดูชุดนี้ย่อไปจะหลุด low ป่ะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยน่าสนใจนะครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดสี่แปด หนึ่งจุดสี่สาม นะครับนะ อย่าให้หลุด หนึ่งจุดสามแปด เลยนะครับ ถ้าไม่หลุดนี้ก็ น่าสนใจนะครับสำหรับ mono เนาะเพราะ volume เข้ามาแล้วมีการแรงเทขายซึมๆ แล้วก็ตอนพักตัวเนี่ยไม่มี volume เนอะนะครับอ่ะ ไอ ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับสำหรับ mono นะ ต่อไป tkt ครับ tkt ก็มีการกระตุกของ volume มา นิดๆนะครับนะ แล้วก็ยังอยู่ในโซนที่ นะครับ ราคาปิดนี่เหลือ อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะนะครับนะ ก็ อี เอ็ม เอ สิบ วันกับ ห้า วันก็ตัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยหมดเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเราตี จากกรอบ Fibo นะผมจะตี Fibo นะยืนอยู่เหนือ สองร้อย วันซะด้วยนะครับนะ ราคา แป๊บนึงนะครับ มัน ตีคร่าวๆนะครับ นะ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หนึ่งจุดเจ็ดสอง หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็ น่ากรอบระยะยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ mono เนาะ ไม่ใช่ tkt ก็น่าสนใจเหมือนกันนะตัวนี้นะ ลองลองเฝ้าดูนะครับสำหรับนะ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดกันอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะตัดลงไปอีกสักหน่อย นะครับ เราค่อยมารอรับก็ได้ หรือถ้ามันไม่ไป ถ้ามันไปเลยเนี่ย แนวต้านค่อนข้างที่จะสูงนะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับสำหรับ tkt นะ เฝ้าได้เฝ้าเลยนะครับ นะน่าสนใจต่อไป JAK นะครับ นะตอนนี้ก็ พยายามให้หลุดนะ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ไม่ให้หลุดนะครับ ว่าตัวนี้สวยดีนะ สะสมได้ก็สะสมนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า ถึง หนึ่งจุดหกห้า นะครับ นะ น่าสนใจนะครับสำหรับ JAK นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะ มีวอลลุ่มเข้ามา ตอนแรกเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะ แล้วขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะ สูงสุดนะ เจอแรงขายเลย น่าจะซึมๆอยู่ช่วงนี้ก่อนนะครับ ในมุมมองผมนะ พวกนี้เดี๋ยวรอสักพักน่าจะมานะครับสำหรับ JAK นะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ต่อไป floyd นะครับ วันนี้ก็มีวอลลุ่มเข้ามาแล้วก็มีการย่อนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เจอแบบนี้นี่ทำการบ้านรอได้เลยนะครับ เนี่ยเขาย่อลงมาไม่ให้หลุดนะ ถ้าเราตีแท่งเทียนฟิกโบแท่งเทียนแท่งเนี่ย ผมตีประมาณนี้แนวรับนะครับ ผมตีชุดนี้หนึ่ง กับชุดนี้นะครับ อันนี้ใกล้จุดคัดมากนะครับ ถ้ามันย่อลงมาจริง นะ ผมจะตีไว้สามเส้นนะครับ ถ้าไม่หลุดก็ถือว่าสวยนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอ้โห เสียงมาเกลียวกราวนะครับ เช้าแล้วนะครับนะ มาทำตอนเช้านะครับ ค่อนข้างที่สวยนะ ฟอยนะครับ หนึ่งจุดหกแปด ถึง หนึ่งจุดห้าห้า เนี่ยน่าสนใจนะครับ นะ อี เอ็ม เอ ในวันนี้ก็ย่อลงมาแล้วก็ถ้ามันยืนเหนือได้เนี่ย ผมว่าน่าสวยนะ หนึ่งจุดหกแปด เนี่ย ถ้าไม่หลุดเนี่ยสวยมากนะครับ แต่ถ้าหลุดก็ต้องคัดแล้วก็ลองมาเล่นข้างล่างดู นะครับ เนาะ จะลงมาให้เราหรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะ เพราะว่า ดูทรงกราฟแล้วก็เหมือนเป็นการกลับตัวย่อยๆนะครับ ว่ามีแรงดึง ขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ทำไฮเนาะ เนี่ยถ้าชุดนี้มันย่อลงมาตามที่เราแนะนำน่าเก็บนะ ถ้าไม่หลุดโลนี้น่าเก็บ แล้วก็รอดูว่ามันจะทำไฮขึ้นเปล่านะครับ เป้าคือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะ ถ้ามันสามารถทำได้เนี่ยสวยงามนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยต้องรอก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะต้องรอหน่อยตัวเนี้ยนะครับ แต่ถ้าใครเก็บตรงนี้ได้นะสวยมากเลยนะ เก็บตรงที่ หนึ่งจุดสี่สองสี่เจ็ด เนี่ย โอ้โห สวยเลยนะครับ ถือได้สบายๆนะครับ ผมว่าไม่น่าจะหลุดเกินนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเม่าคับด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ